สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องคัมภีร์และหลักธรรม ของแต่ละศาสนา เรามาเริ่มศาสนาแรกกันเลยก็คือ ศาสนาพุทธ มีคัมภีร์ที่สำคัญคือพระไตรปิฎก ซึ่งบรรจุคำสอน ของพระศาสดาสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นคัมภีร์สูงสุดในพระพุทธศาสนา โดยคำว่าพระไตรปิฎกมาจากภาษาบาลีก็ คือ ติปิฎก แปลว่าตะกร้าสามใบ หรือคำสอนสามหมวด แบ่งออกเป็นสามปิฎก คือวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก คัมภีร์ ของศาสนาที่สองคือศาสนาคริสต์ มีคัมภีร์ว่าชื่อว่าไบเบิล แปลว่า หนังสือเรียกโดยย่อพระคัมภีร์ เป็นหนังสือที่บอกเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้า มนุษย์ ความบาป และแผนการของพระเจ้าในการช่วยให้มนุษย์รอดพ้นจากความพินาศอันเนื่องจาก ความบาปสู่ชีวิตนิรันดร์ เป็นหนังสือที่บันทึกหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ ซึ่ง ในบางเล่มมีพื้นฐานมาจากหลักคำสอนของศาสนายูดาห์หรือยิว ชาวคริสต์เรียกคัมภีร์ไบเบิล ต่อไปศาสนาที่สาม คัมภีร์ชื่อว่าอัลกุรอาน แปลว่าบทท่อง มีหลักคำสอนของ ศาสนาอิสลาม จะเน้นศรัทธาความเชื่อโดยปราศจากการระแวงและสงสัย และการปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัด ชาวมุสลิมต้องปฏิบัติ พิธีกรรมทางศาสนา ด้วยกายวาจาและใจ พิธีกรรมทางศาสนา ที่เมืองเมกะประเทศซาอุดิอาระเบีย จุดมุ่งหมายเพื่อให้ชาวมุสลิมระลึกถึงพระเจ้าและได้พบปะพี่น้อง มุสลิม ต่อไปจะเป็นหลักธรรมคำสอนของแต่ละศาสนานะครับ ในชั้นป.4 นี้ ครูจะย่อๆให้แล้วกัน หลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ก็คืออริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐได้แก่ ทุกข์คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ สมุทัยก็คือเหตุแห่งความเป็นทุกข์ได้แก่ตัณหา 3. นิโรธนิโรธคือความดับทุกข์ หรือนิพพาน 4. มรรคก็คือข้อปฏิบัตินำไปสู่ความดับทุกข์ ต่อไปหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ หลักคำสอนของศาสนาคริสต์เขาเรียกว่าหลักตรีเอกานุภาพ ก็คือการนับถือพระเจ้าองค์เดียว แบ่งเป็นสามภาคคือ พระบิดาหมายถึงพระเจ้า พระบุตรหมายถึงพระเยซู พระจิตหมายถึงวิญญาณบริสุทธิ์ ในจิตใจของชาวคริสต์ที่มีศรัทธา หลักคำสอนของศาสนาคริสต์ก็คือหลักสอนเรื่องความรัก ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่ได้ชื่อว่าเป็นศาสนาแห่งความรักสอนให้รักพระเจ้า รักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเอง ต่อไปหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ก็คือหลักศรัทธา 6 ประการ 1. ศรัทธาในพระอัลเลาะห์เพียงพระองค์เดียว 2. ศรัทธาในบรรดาลาอิกะหรือเทวทูต 3. ศรัทธาในพระคัมภีร์ 4. ศรัทธาในบรรดาศาสนทูต 5. ศรัทธาในวันพิพากษา 6. ศรัทธาในกฎการกำหนดสภาวะการ ความสอดคล้องของหลักคำสอนทางศาสนา ก็คือการทำความดีละเว้นความชั่ว การแสดงความรักความเมตตา การเสียสละ การเสียสละเพื่อเพื่อนมนุษย์ การพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น ขยันหมั่นเพียร 3. การสอนให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขไม่เบียดเบียนกัน